ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนาของอาจารย์ สมยศเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาก่อนสิเบิ่งเฮาก็มาเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะมื้อวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่ 24 พฤษภาคม 67 ลาวพัฒนาออก 039 057 ครับเลขล่างก็ออก 90 เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ของอาจารย์สมยศงวดที่ผ่านมากะหลุดเนาะพี่น้อง ครับหลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ว่ากันมีเขามีหลุด ครับงวดที่ผ่านมาก็เข้าตรงๆนะครับงวดนี้ก็ หลุดไปนะครับเนาะ ครับอาจารย์มาบนล่างวิ่งรูด2กับ1 2กับ1กับบ่มาจักตัวเนาะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่ก็ได้หลุดไป นะครับ เอา มื้อนี้ก็อาจารย์ส่งมาแล้วพี่น้องก็เตรียมผ้ามาตามต่ออีก นะครับ ไปเบิ่งน้ำกันเนาะครับเนาะ ลาวพัฒนา อาจารย์สมยศนะครับเนาะ ครับบนล่างวิ่งลูด ครับ9กับ2พี่น้อง ครับส่วนอาจารย์จับคู่มาพี่น้อง92 91 93นะครับ ส่วนหลัก2 25 23 27นะครับ92 91ครับเน้นสี่หางพี่น้อง ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับส่วนเลข3ตัวได้พี่น้องเด้อ592 ครับสองหางพี่น้อง เอาชัดเจนนะพี่น้องเนาะก็มีตุกกันนะพี่น้องเด้อ กันเบิ้ล2299พี่น้อง ครับนี่แค่นี้พี่น้อง ครับพ่อแต้มกับเชเบิงนะครับเด้ออาจารย์เพิ่นส่งมาให้นะครับ นี่ครับลาวพัฒนาวันจันทร์บนล่างวิ่งรูด9กับ2ครับ92 91 93 25 23 27เบิ้ล2299ครับส่วนเลข3ตัวกับ592 525เนาะครับเนาะ ครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับ เอาวันจันทร์นะพี่น้องเด้อวันจันทร์ที่27พฤษภาคม2567เนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาอสมยศนะครับบนล่างวิ่งรูด9กับ2ครับ92 91 93 25 23 27เน้น92 91 25 27เนาะพี่น้องเนาะ ครับเลข3ตัวก็592 525ครับ กันเป่าไว้พี่น้องกันเบิ้ลเนาะครับเนาะ2299เด้อครับเด้อ เอาฉะนั้นแล้วมักชอบตัวใดก็จะลืมนะพี่น้อง กลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับเอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์สมยศเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขออวยพรคอยเข้าขอให้แตกปังๆงวดนี้ ครับ FC ก็จะได้สกๆมันๆกันนะครับ ครับเอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม